สวัสดีครับ วันนี้มา ในเรื่องของโซลาร์เซลล์กันต่อครับ ภาคต่อครับจาก ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้านะครับ น้ำพุขนาดเล็กนะครับ ซึ่งผมซื้อมาใช้นะครับหน้าบ้านแล้วติดใจนะครับ เพราะว่าผมไปเปิดดูนะครับในเมืองไทยเรานะครับ เห็นขายกันอยู่นะครับ 500-600 บางเจ้าขาย 800-900 นะครับ เนี่ยครับผมก็เลยซื้อมาใช้ซะนะครับ แล้วก็ทำรีวิววิดีโอนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนไปดูมาแล้วใช่ไหมครับวิดีโอแล้วก็มีบางท่านนะครับ สั่งซื้อมานะครับ ก็อย่างเนี้ยนะครับ เพื่อนบางท่านสั่งซื้อมานะครับ10 เหรียญนะครับ คูณเข้าไปก็300 กว่าบาทใช่ไหมครับ ก็ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เมืองไทยเนี่ยขายกันอยู่นะครับ700-800นะครับ ทีนี้ ตัวนี้มันดียังไงนะครับ ตัวนี้ก็ทำวิดีโอไปแล้วนะครับ กลับไปดูนะครับ ใครที่ชอบตัวที่ราคาถูกๆนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันตัวที่นะครับ ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวปิดตรงนี้ไปนะครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ ความแรงจะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาให้ต่อสูงได้อีกนะครับ แล้วก็ ตัวนะครับ แรงส่งจะมากเนื่องจากว่าเป็น 7 วัตต์นะครับ ซึ่งตัวที่แล้วนี่เป็น 5 วัตต์นะครับ7 โวลต์นะครับตัวทีครับ ตัวที่แล้วเป็น 5 โวลต์นะครับ แล้ววัตต์ก็สูงขึ้นนะครับทำให้น้ำนะครับ พุ่งแรงขึ้นนะครับ ทำให้เนี่ยฮะตามภาพเลยครับ ก็จะแรงกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะแต่ราคานะครับก็ต้องบวกมาตั้ง2เท่านะครับ3เท่านะครับ อันนี้แล้วแต่งบท่านเลยนะครับ จะซื้อแบบธรรมดา ก็ได้นะครับ ก็ 2 เท่านะครับ จาก 10 เป็น 20 นะครับ 23 นะครับ นะครับ สิ่งที่ได้คือปั๊มนะครับ ก็จะแรงขึ้นอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์นะครับ สามารถต่อได้ยาวขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมารีวิวครับ2รุ่นนะ รุ่นนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ขอข้ามมารุ่นนี้ก่อน รุ่นนี้ผมขอใช้คำเรียกว่า น้ำพุ ใบบัวแล้วกันนะครับ นี่ครับ มันเป็นกลมๆใช่ไหมครับ มาดูกันครับ เหมือนใบบัวไหมครับ ท่านสามารถประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ กับ กระถางนะครับ หรืออะไรที่ท่านชอบนะครับ รูปนี้ดีกว่านะครับ จะสวยงามนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ คือว่านะครับ ผมไปสืบมาอีกแหละนะครับ ถ้าเป็นใบบัวแบบนี้นะครับ ราคาก็พันขึ้นนะครับ พันกว่าๆเลยนะครับ ไม่ใช่พันถ้วนนะครับ ก็แน่นอนครับเขาซื้อจากเว็บนี้แหละมาขายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพาทุกท่านมาซื้อนะครับ ใช้เองนะครับ หรือท่านที่สั่งไม่เป็นก็ฝากผมสั่งเหมือนเดิมครับ ไม่แพงครับ ถูกกว่าเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีคืออะไรนะครับ ข้อที่1นะครับ ท่านนะครับ เอาไปจุ่มได้เลยนะครับ โดยที่มีนะครับ หาที่รองนะครับ ท่านไม่ต้องมีสายเกะกะเหมือนในตัวที่แล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็เอาแผงมาวางแบบนี้ถูกไหมครับ พอแดดมานะครับไฟก็มาอย่างเงี้ย มันเกะกะไหมครับ การวางในตัวนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องเลยเห็นไหมครับ เอาไปวางที่น้ำได้เลยนะครับ แดดมาก็ น้ำก็พุ่งปกตินะครับ เห็นไหมครับ ติดตั้งก็เลยง่ายไปเลยถูกไหมฮะไม่ต้องแกะถุงมาแล้วอะไรต่ออะไรวุ่นวายนะครับเนี่ยฮะ เหมาะกับคุณสุภาพสตรีนะครับที่ไม่ชอบนะครับสายไฟระยงระยางนะครับ มาดูกันครับว่าสเปคของเจ้าใบบัวตัวนี้นะครับมันเป็นอย่างไรนะครับราคาก็โอ้โห ไม่แตกต่างกับตัวแรกเลยนะครับพอกันเลยครับ13เหรียญเองนะครับ13เหรียญก็คูณเข้าไปเองแล้วกันนะครับผมจะไม่คูณให้ดูแล้วกัน แต่เป็นว่าประมาณอยู่ที่400กว่าๆนิดๆนะครับ ก็ถือว่ายังถูกครับไม่ต้องซื้อไปพันนะครับ เนี่ยครับ ถ้าแดดอ่อนนะครับแดดเช้าๆนะครับแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องตกใจครับเพราะแดดมันอ่อนไงฮะ แต่พอเที่ยงเป็นไงครับ ถามว่า มีผลดีกับกุ้งกับปลาคาร์ฟนะปลาของท่านไหมมีแน่นอนครับเพราะน้ำนะครับเมื่อนะครับสัมผัสกับออกซิเจนกับอากาศนะครับ ก็จะมีออกซิเจนมากขึ้นนะครับ ทำให้บ่อของท่านนะครับสัตว์น้ำมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เป็นการสร้างออกซิเจนในน้ำนะครับทำให้น้ำไม่เน่าเร็ว กว่าปกตินะครับ เห็นไหมครับนี่ภาพนี่พุ่งแบบแรงๆเลยนะครับนี่คือแดดจัดๆเลยนะฮะ ก็คือท่านไม่มีต้นไม้บังเลยในสระน้ำของท่านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะแรงไหมครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องกลัวไฟดูดนะครับ ไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยากนะครับ ซื้อมาก็วางได้เลยครับเห็นไหมฮะอุปกรณ์ให้มาแค่ไม่กี่ชิ้นเองครับง่ายๆนะครับไม่มีสายไฟมาเกี่ยวข้องนะครับ มาดูสเปคกันนะครับสเปค ผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ อายุการใช้งานนะครับ 20,000 ชั่วโมงพอไหมครับ ราคาขนาดนี้ได้ 20,000 ชั่วโมงนะครับ ใช้ได้กี่ปีแล้วคำนวณดูครับ ตัวนี้เป็น8โวลต์น้ำได้แรงกว่าตัว2ตัวแรกเห็นไหมครับ 1.4 วัตต์นะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจครับโวลต์กับวัตต์เพราะว่าเราไม่ได้ไปต่อแบตเตอรี่ไม่ได้เสียบปลั๊กไม่ต้องไปหาซื้ออะแดปเตอร์อะไรเขาให้มากี่โวลต์กี่วัตต์ก็เรื่องของเขานะครับแต่เราดูว่ามันทนนะ 20,000 ชั่วโมงนะครับส่วนนะครับ ความกว้างนะครับของไอ้วงกลมเนี้ย16 เซนนะครับ นะครับ ความสูงของน้ำนะครับความสูงของไอ้ตัวฐานตัวนี้นะครับ3 เซนนะครับ ครับก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ แล้วก็นะครับที่สำคัญเลยนะครับที่เราต้องดูคือ1ชั่วโมงเนี่ยมันจะปล่อยน้ำกี่ลิตรโอ้โห ผมว่ามันก็ไม่น้อยนะ ถ้าแดดจ้าๆตลอดเนี่ย1ชั่วโมงได้200 ลิตรนะอันนี้สูบน้ำมันใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห นะครับ ความสูงที่เขาพ่นน้ำออกมานะครับ1 เมตรครับกับ10 เซนนะครับ อันนี้คือแดดอ่อนๆใช่ไหมฮะก็พุ่งมาแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งเมตรด้วยซ้ำแต่ถ้าแดดจ้าตามรูปเมื่อกี้นะครับ อย่างเงี้ยครับที่ดูนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่นะครับนี่1 เมตรกว่าๆนะครับ มีสเปคไหนไหมที่สำคัญก็มีแค่นี้ครับสำคัญคือเราต้องรู้ว่า ใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะครับอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ความสูงของน้ำนะครับ ปริมาณน้ำไหล200 ลิตรต่อชั่วโมง ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้สามารถเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้อย่างดีทีเดียวนะครับ และเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยครับเช่นเด็กๆใช่ไหมครับเราสอนเขานะครับว่านี่คือนะหลักการไฟฟ้านะลูกน้ำนะครับ สามารถ พ่นน้ำออกมาได้นี่เกิดจาก พลังงานแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้านะฮะ ก็คุณครูนะครับที่ซื้อไปสอนเด็กนะครับหรือว่า คุณพ่อคุณแม่นะครับก็เพลิดเพลินในสวน นะครับจิบกาแฟนะครับเช้าๆนะครับดูน้ำพุไปนะครับผมก็แบบนี้แหละครับคือพาลูกมานั่งดูนะฮะเช้าวันเสาร์ก็มานั่งกินขนมคุกกี้กันนะครับพ่อกินกาแฟลูกก็กินโอวัลตินไปแล้วก็สอนเรื่องโซลาร์เซลล์ให้ลูกนะครับแล้วก็ภรรยาผมก็จะเอาต้นไม้นะครับ เอามาวางประดับก็สวยดีเขาชอบประดับบ้านนะครับ อ๋อนี่ <laughs> อันนี้จะเป็นแนวแบบ บรรยายภาพแบบบรรยากาศนะครับเห็นไหมฮะทุกคนเห็นบรรยากาศแล้วใช่ไหมเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ เลือกเลยครับท่านชอบแบบไหนแบบนี้นะครับ หรือไอ้แบบใบบัวที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ ถ้าจะฝากผมซื้อนะครับให้ capture นะครับภาพมานะเพราะว่า รีวิวไป 2-3 รุ่นเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนบางคนบอกผมว่าเอาน้ำพุโซลาร์เซลล์หน่อยครับชุดหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ชุดไหนครับเพราะมันมี1ชุด2ชุดนะครับแล้วก็เป็นชุดเก่าด้วยนะ3ชุดนะไอตัวนี้นะฮะที่มีคนฝากผมซื้อเนี่ยนะครับ10 เหรียญตัวนี้นะครับตัวนี้ผมใช้อยู่เลยตัวนี้ เดี๋ยวผมจะซื้อนะครับเพิ่มไอตัวใหญ่ๆขึ้นนะครับหลายๆจุดนะครับเพราะว่าพวกนี้มันลงทุนครั้งเดียวถูกไหมครับลงทุนครั้งเดียว แล้วกว่าจะเสียมันนานมากเพราะฉะนั้น ไฟก็ต้องไม่ต้องเสียบเห็นหลายบ้านนะครับเสียบปลั๊กแล้วเด็กเล่นนะครับนึกภาพออกนะครับปลั๊กไฟบ้านเรากับน้ำเนี่ยมันไม่ถูกกันนะครับ นะครับ คิดเหมือนผมไหมครับคือบ้านเราเนี่ยคนที่เรารักเนี่ยเราอย่าไปเอา ปั๊มราคา100 กว่าบาทแล้วมันเสียบผมมองแล้วมันนอกจากเสียไฟแล้วเนี่ยมัน นะครับมันไม่สบายใจเนาะ ไม่รู้ไฟจะรั่ววันไหนนะครับ ไอ้แบบนั้นมันรั่วอยู่แล้วแต่มันไม่รู้รั่วได้แค่ไหนนะครับจะรั่วมากรั่วน้อยเราไม่รู้นะครับเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับผมมาแนะนำเลยนะครับว่า ความปลอดภัยสำคัญที่สุดครับสำคัญกว่าราคานะครับ นะครับแถมมันยังสวยงามไม่มีสายไฟเกะกะอย่างเงี้ยผมจึงมารีวิวตัวนี้เลยแนะนำเลยครับว่า สมควรมีเป็นอย่างยิ่งครับท่านที่ชอบโซลาร์เซลล์แล้วก็น้ำพุนะครับ นะและท่านที่เลี้ยงปลาอย่างผมอย่างกุ้งนะครับก็คือว่าทำให้เขาเนี่ย เติบโตโตเร็วครับกุ้งผมโตเร็วเพราะเขาได้ออกซิเจนจากตรงนี้แหละครับ ทำให้เขาไม่เครียดนะครับทำให้เขากินอาหารเก่งนะครับ กุ้งไม่ต้องมาเกาะ สาหร่ายมาหายใจอะไรพวกนี้เพราะเขาก็มีออกซิเจนนะครับออกซิเจนก็วนอยู่ในบ่อนี่แหละครับ ยิ่งถ้าพื้นที่แค่นี้นะครับ2 เมตรคูณ2 เมตรอะไรอย่างเงี้ย ระดับออกซิเจนก็จะไปทั่วถึงนะครับ ถ้าบ่อไม่ใหญ่เกินไปนะถ้าบ่อใหญ่ก็ใส่2ชิ้นนะ2ตัวตัวนี้นะครับ ก็ทำให้เขาได้ออกซิเจนอย่างทั่วถึงนะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำนะครับผมแนะนำเลยครับ อันนี้แนะนำเลยครับ ว่า สำคัญมากๆนะครับ และท่านนะครับที่ต้องการนะครับความสวยงามนะครับประดับบ้านอันนี้ก็สำคัญครับแน่นอนใช่ไหมฮะ สายตาเราได้พักผ่อนนะครับ ก็ วิดีโอนี้ก็คงจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับก็ท่านรู้สเปคแล้วนะครับ รู้นะครับราคาแล้วนะครับ ก็ลองดูเลยครับเดี๋ยวคำนวณให้ท่านดูหน่อยแล้วกันนะตัวนี้ว่าตัวนี้ยังไม่คำนวณนะครับ ท่านจะดูราคาเป๊ะๆเลยตอนนี้37บาทต่อดอลลาร์เนาะคูณกับ13นะครับจุด49นะครับ ตัวนี้500บาทตีไปเลยนะครับแน่นอนครับซื้อเมืองไทยเป็นพันแน่นอนนะครับ คุ้มครับ ครับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับชาวโซลาร์เซลล์แล้วก็ ผู้ที่รักนะครับน้ำพุนะครับ <laughs> รักสวนการจัดสวนนะครับการจัดบ้านนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ